สวัสดีครับ ผมวาวานะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Don't Starve ให้ดูนะครับ Don't Starve ก็คือห้ามหิว ห้ามอดนั่นเอง Starve มันแปลว่าอดอยาก โอเค เอ่อ จุดเริ่มต้นของการจะมาเนี่ยทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆดูก็คือผมได้ดู Channel ของคุณ Overgamer แล้วเห็นคุณ Overgamer เนี่ย เล่นเกมเนี้ย ผมเห็นครั้งแรกแล้ว ผมว่าเกมนี้ผมชอบมากนะ ชอบ เนี่ยผมไม่ได้ชอบเกมอะไรมานานแล้ว เหมือนเขาสร้างมาเพื่อผม เกมนี้มัน มันภาพอาจจะไม่สวยนะครับ แต่ว่ามันมีเสน่ห์ คือแค่ชื่อมันก็โอเคแล้วอะห้ามหิว เอ่อ ผมก็เลยหามา อย่างแรกเริ่มต้นครับ Pirate Bay ครับ ยอมรับครับ ใช้ของปลอมครับ Pirate Bay มา อืม มันสนุกมาก แต่ตอนแรกผมก็เล่นโง่ๆนะครับ เอ่อ ครั้งแรกก็ตายง่ายมาก กลางคืนก็ตายไม่รู้ทำยังไงนะครับ ก็แต่โอเคเราก็ศึกษามาบ้างนิดหน่อยก็ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆอยาก อยากรู้รายละเอียดสาระจริงๆเนี่ย ก็ต้องเข้าของ channel คุณภูผู้นะ ภูผู้ออส เนี่ย เป็น channel ที่มีสาระมาก สอนเทคสอนอะไรเยอะแยะ ส่วน ส่วนถ้าใครหลงมาดูคลิปผมก็เอาดูขำๆแล้วกัน ดูว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมันเล่นไอเกมเนี้ยแบบโง่ๆเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วกัน เอ่อ เออ ตอนนี้ราคาที่ Steam อยู่ที่สามร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปซื้อได้ โอเค เริ่มเลย Play Play มี New Game กับ Make New World นะครับ New Game ก็คือเขาเล่นเกม เกม สร้างเกมใหม่ แต่ว่าเกมนี้ในตัวเกมอะครับ มันจะเป็น มันจะเป็น เอ่อ โลกใบหนึ่งเลย ถ้าสมมุติเรากด New Game มันก็จะเป็นโลก แต่ว่าเนี่ยผมเพิ่งตายมาคราวที่แล้ว ผมก็ถ้าผมกด New New Game เนี่ย มันก็จะกลับไปโลกเดิมที่ผมเล่นคราวที่แล้วอะ พอเข้าใจไหมครับ แต่ว่าถ้า Make New World ก็คือสร้างโลกใหม่ เกาะใหม่ ทางเดินใหม่ ต้นไม้ อยู่คนละที่จากที่เดิม โอเค ผมก็เล่น Make New World แล้วกัน โอเคครับ โอเค อะไรเนี่ย ชุดอะ Generation Method Different ละกัน โอเค มาถึงหน้าเลือกตัวละครนะครับ ใครที่เริ่มเล่นครั้งแรกนะครับ จะ จะได้ตัวแรกคุณวิลสันเนี่ย แต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถต่างกัน คุณวิลสันเนี่ยครับ ความสามารถเขาจะบอกนี้ เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะงอก ใน ในเกมนี้เขามีความสำคัญนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกต่อไปแล้วกัน ในคลิปต่อไป ถ้ามีคนดูนะ <laughs> โอเค นี่วินโลนะฮะ เอ่อ วินโลเนี่ยเป็นน้อง น้องหรือเปล่าเนี่ย ชื่อคล้ายกันเหลือเกิน เออ วิโลเนี่ย เนี่ยครับ ความสามารถพิเศษก็คือไม่กลัวไฟแล้วก็จุดไฟในเวลากลางคืน เกมนี้ถ้าตอนกลางคืนนะ รอสักแป๊บหนึ่งมันจะมีตัวอะไรไม่รู้มากัดงับเรา ถ้าเราไม่จุดไฟจุดคบเพลิงอะไรเนี่ยนะ อันนี้นะครับ เอ่อ คนนี้วิน คุณวินดี้เนี่ย คุณวินดี้เนี่ย has visitor at night เนี่ย คือว่าเธอจะมีเพื่อนมาอยู่เป็นเพื่อน มีคนมาอยู่ มีสิ่งหนึ่ง หนึ่งหน่วยเนี่ย มาอยู่เป็นเพื่อนตอนกลางคืน ซึ่งถ้าใครอยากรู้เนี่ย ดูไปเล่นเองแล้วกันครับ สร้างมาทำไมก็ไม่รู้ แต่ผมชอบนะ น่ารักดี ตา ตาโตดี โอเค คนต่อไปคือ คุณวูฟแกงนะครับ คุณวูฟแกงเนี่ย เนี่ย สายบู๊เลยเนี่ย คือคุณวูฟแกงเนี่ย เลือดเขาจะเยอะ แล้วก็ bigger stomach คือท้องใหญ่นะครับ คืออาจจะหิวช้าหรือกินอะไรได้เยอะกว่า Hit Harder ตีแรงนะครับ เราสู้กับ monster ด้วย อ่า ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเนี่ย ผมยังไม่เปิด เพราะว่าผมเล่นไป ร้อย ร้อยกว่าวันแล้วผมเริ่มขี้เกียจ ผมก็เลยไม่ได้ เออ ไม่ได้เปิดนะครับ ใช้ อี เอ็กซ์ พี ห้าพัน เล่นจบตาหนึ่งมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ สี่พัน หรือ ห้าพัน ผมไม่แน่ใจนะ มันจะเพิ่ม แต่ผมขี้เกียจ เล่นประมาณ สองร้อย วันน่ะ น่าจะได้ครับ โอเค เล่นตัวไหนกันดี อ่า คุณวิลสันละกัน โอเค play โอเค generating world generating game tory อ่ะครับ โอเค farming spider อ่า กระต่าย เห็นกระต่ายไหม อันนี้แมงมุมนะครับ เนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ในเกมเราทั้งนั้นเลยนะครับ ที่มันขึ้นมาเนี่ย ที่เขาหลอกเราเนี่ย ความจริงเขาจะโหลดนะ โอเค ready to play how long will you survive start เลย อ้าว คุณวิลสันง่วง เสื้อผ้าอยู่นอนลุกสกุลดูไม่ดีเลยนะ You better to find something to eat พี่ก้างเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยดูไม่ดีเลย หาอะไรกินก่อนจะมืดแล้วกัน ก่อนความมืดจะเข้ามา เออเกมนี้อย่างแรกนะครับ คลิกก่อนครับใช้นิ้วชี้นะครับ คลิก เอ่อ เก็บทุกอย่างที่ที่มองเห็นแล้วกันนะครับ ทุกอย่างที่พยายามเก็บได้ เอ่อ บางอย่างเก็บไม่ได้เนี่ย แสดงว่าคุณยังไม่มีเครื่องมือนะครับ ถ้ากดไปไม่ได้เนี่ย เอ่อ โอเค ของพวกนี้นะครับที่เราเก็บเนี่ยจะมีประโยชน์อยู่สองประการใหญ่ๆ ก็คือหนึ่งของกิน ของกินก็คือจะเพิ่มสองอย่างนี้ครับ เลือดตรงหัวใจเนี่ย แล้วก็ความหิว จะเป็นลดความหิว เพราะเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วตัวตัวละครเราจะหิวนะครับ stomach เนี่ย ตรงกระเพาะเนี่ย โอเค ข้างบนนี่เป็นวะเป็น time ในเนี้ยนะครับ อันนี้คือเริ่ม day ที่หนึ่ง สีเหลืองนี่คือกลางวัน ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ สีแดงนี่คือตอนเย็น ตอนเย็นนี่ก็คือเริ่มมีแมงมุมออกมาหาอาหารแล้ว ก็ให้ระวังตัวแล้ว ส่วนกลางคืนเนี่ย ต้องจุดไฟแล้วครับ ถ้าไม่จุดไฟคุณอาจจะ อยู่ไม่ถึงวันที่สองก็ได้ ต้องจุดไฟแล้วครับ ไม่งั้นจะมีสัตว์ประหลาดมาฆ่าคุณนะครับ เออ แล้วก็ เอออุปกรณ์อย่างที่สองไอ้ไอ้ material เนี่ยไอ้ของเนี่ยอย่างที่สองก็คือเอาไว้สร้างอุปกรณ์ซ้ายมือนะครับ ในการดำรงชีวิตเนี่ย ก็มีตูนพวกตัวนี้ก็คือขวานเนี่ยครับ พวกเนี้ย สามอย่าง ตอนแรกคุณจะได้มาสามอย่างสี่อย่างเนี่ยแหละ ขวานพลั่ว อิเตอร์ มันเรียกว่าอะไรนะ เออ pickaxe เนี่ย pickaxe เอาไว้ เอาไว้ขุดหิน หินก้อนใหญ่ๆเมื่อกี้ไม่ทราบว่าจำได้หรือเปล่า โอเค แล้วก็นี่คือกองไฟ กองไฟก็จะมีสาม สี่อย่าง อันนี้คือกองไฟธรรมดา แคมป์ไฟ กองไฟกากๆใช้ได้คืนเดียวนะครับ อันที่สองคือไฟพิษ ไฟพิษเนี่ย สมมุติเราใช้ไปแล้วตอนเช้ามันดับเนี่ย อีกวันหนึ่งเนี่ยเราเอา เอา material บางอันเนี่ยไปใส่แล้วมันก็สามารถจะขึ้นได้นะ เช่นแบบกิ่งไม้รากไม้อะไรพวกเนี้ย ลูกสนก็ใส่ได้นะครับ มันก็จะ มันก็จะสว่างขึ้นมาเอง แล้วก็อันนี้นะครับ คบไฟ torch คบไฟเนี่ยก็ ก็ถือแล้วเดิน แต่ว่าคืนหนึ่งจะจะใช้สองอัน เอ่อ โอเค อันที่สามนี่ก็ ช่องสามนะ อันนี้ survival นะ อุปกรณ์การดำรงชีวิต อันนี้ อันนี้ food เกี่ยวกับอาหาร อันนี้เดี๋ยวค่อยทั่วไป เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูไป กันเรื่อยๆเวลาผมเล่นละกัน โอเค อย่างแรกที่ผมจะสร้างคือในส่วนนี้นะ คือ backpack กระเป๋านั่นเอง เนี่ยปกติเราจะมีช่องเก็บของอยู่แค่นี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราสร้าง backpack มันจะเพิ่มฝั่งนี้ขึ้นมา ทำให้เราเก็บของได้มากขึ้น โอเค ต่อไปพอ backpack ปุ๊บ ผมก็จะมาสร้างตรงนี้ โซโว พลั่วนั่นเองนะครับ พวกนี้ใช้เป็นอาวุธได้ด้วยนะครับ ในการแบบต่อสู้กับสัตว์ประหลาดหรือจับ จับสัตว์นะ เออที่ผมใช้พลั่วเพราะว่า มันเนี่ยเวลามันมันเก็บของนะครับ ปกติมันก็จะเหลือโคนไว้ แต่เนี่ยเราเราขุดได้เป็นทั้งโคนเลย เพราะว่าถ้าคุณหาที่แคมป์ได้เนี่ย หาที่ลง ปักหลักปักฐานคุณได้เนี่ย คุณเอาของพวกนี้ไปปลูกได้เลย ไม่จำเป็นต้องมาวนเดินหาอะไรอีกนะครับ ปลูกได้ในเกมนี้มัน ดอกไม้ก็ปลูกได้นะครับ แต่ต้องใช้ผีเสื้อปลูก ต้นไม้ก็ปลูกได้ พื้นดินเนี่ยก็ขุดเอาไปเอาไปทำพื้นได้นะ โอเค โอเค นั้น เอ้ย ผมเห็นกระต่าย เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ ตีกระต่าย ปกติเนี่ยวิธีการจับกระต่ายเนี่ยคือใช้อุปกรณ์อันนี้ อันไหน อันนี้ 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 ใช่ แทร็ป แถบสร้างเสร็จแล้ววางแล้วใช้แครอทแครอทอันนี้ มาเป็นเหยื่อนะครับ แต่วิธีที่ไม่ต้องใช้ก็คือหนึ่งมีอุปกรณ์ในมือสองหากระต่าย เจอรูมาแล้วนี่มันอยู่ตรงนี้ ให้วิ่งจากรูมันนะไปหามัน เนี่ยมันจะวิ่งสวนมาชั่วกลายเป็นเนื้อให้เรากลายตู้มกลายเป็นโกโก้คันใช่ไหมครับกลายเป็นเนื้อเราโดยที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องเสียแครอทหนึ่งอันเอาเก็บแครอทไว้รับประทานดีกว่า โอเค เวลาเราเก็บของเราต้องดูด้วยนะว่าเราจะสร้างอะไรต่อนะครับ เพราะ ไม่งั้นเราจะ ของไม่พอใช้อะผมตายบ่อยมากเพราะว่าลืมของสร้างแคมป์ไฟนะครับ เก็บเพลินอย่างเงี้ย อันนี้เดี๋ยวผมต้องสร้างแคมป์ไฟสองอันโอเคของครบนะ โอเคเก็บไปได้เรื่อยๆถึงอ่าส้มเวลาเย็นเนี่ยเขาบอกว่า อย่าช้าเลยรีบจุดไฟกันดีกว่า โอเคพี่วิลสันครับเดี๋ยวผมค่อยจุดแล้วกันครับให้ให้มันมืดก่อน จุดทันเอออีกอย่างหนึ่งในเกมนี้คือเสียงนะครับ เอ่อบางทีเราได้ยินเสียง monster สัตว์ประหลาดได้ยินเสียงก่อนเนี่ยเราวิ่งไปหามันได้นะ <laughs> เออวิ่งหนีวิ่งหนีจากมันได้นะครับแบบเนี้ยเห็นนะ มันก็จะเป็นเหยื่อให้ผมนะ สัตว์ประหลาดที่นี่บางตัวก็น่ากลัวนะครับแต่บางมันบางตัวก็ฆ่าง่ายเกินไปนะผมว่า มีหรือเปล่าโอเคไม่มีไม่มีก็เสร็จผมสิ อ้าวพังแล้ว ถ้าเขาเพิงมาตีมัน <laughs> เออเขาเพิงก็ตีได้อ้าวได้สองอันแล้วคือถ้าเอาพูดถึงเรื่องสัตว์ประหลาดก่อนถ้าสมมุติเราตีมันก่อนเนี่ยครับมันจะไม่สวน แต่ว่าถ้ามันตีเราก่อนแล้วตีตีตีเนี่ยอันนี้ก็เหนื่อยนะ เอ้ย ถึงเวลา มีคนตายแล้วแหละตาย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 เห็นไหมครับมันมันมันไม่ได้หนีผมนะมันหนีไฟมันกลัวไฟแมงมุมเนี่ย โอเค เราก็ถือคบเพลิงวันสองวันแรกก็ถือคบเพลิงวิ่งไปก่อนก็ได้ครับ เราไม่ได้ จำเป็นต้องหาแคมป์ เอ่อถ้าคุณภูตามที่ คลิปคุณภูผู้บอกนะ ที่ที่ตั้งแคมป์ที่ดีก็มีอยู่สองที่นะครับก็คือ ตรง ที่วัว ที่มีวัวแล้วก็ที่ ที่วัวแล้วก็ที่บ้านหมูโอ้ยผมหิวไม่มีใครเตือนผมเลย อ้ายไม่ทันตานเห็นนะ มืออาชีพผมมันมืออาชีพ <laughs> นี่เนื้อเนื้อของสัตว์ประหลาดนะ ทานได้นะครับแต่ทานแล้วเลือดมันลดผมไม่ค่อยใช้หรอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยพอแล้วเรา เรารังแกมันเยอะแล้วโอเคถึงบ้านหมูกับ ที่แคมป์จะมีบ้านหมูแล้วก็วัว เอ่อ ทำไมต้องไปแคมป์สองที่นี้ เพราะว่า ในเวลากลางคืนเนี่ยครับ นอกจาก นอกจาก อ้าว อันนี้คือมันไม่บั๊กนะ กระต่ายมันมานอนอยู่หน้ารูนะครับ เราก็ไปตีมันเอาเนื้อได้ เอ่อ ในตอนกลางคืนเนี่ย เราจะได้เสียงขู่โฮโคโคโค คือมีหมาป่านะครับ ในเว็บเขาเขียนว่าเป็นชื่อ host อะนะ <laughs> เนี่ยครับ มาไล่กัดเรา ถ้าเราอยู่ใกล้พวกสัตว์สองตัวนั้นอะคือบ้านหมูแล้วก็วัวเนี่ยครับ สองตัวเนี้ยก็จะเหมือนกับมาสู้กับไอ้ตัวเนี้ย เราก็สามารถวิ่งหนีได้ ไม่ต้องกลัวมันเท่าไหร่ โดนตีสามสี่ทีมันก็ตายนะครับ <laughs> วิ่งหนีดีๆ นั้นเราก็ภารกิจวันนี้ก็คือหาบ้านหมูแล้วกัน บ้านหมูหรือบ้านวัว เจออันไหนก็โอเค เก็บไว้ดีกว่าเปลือง เอ่อ ทำพั่วต่ออีกอันนึง เอ่อ กดดูแผนที่ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะบอกว่าตรงไหนเป็นอะไร เฮ้ย ผีเสื้อ ผีเสื้อโดนขโมย โดนขโมยดอกไม้ อ่า มันอยู่ในนี้ ผีเสื้อนี่กินก็ได้นะครับ ถ้าตีมันทันนะ ผมมือไม่นิ่งเท่าไหร่ โอเค สามต้น แปดต้นแล้ว ผมหาอีกสองต้น เพราะว่าหญ้าเนี่ยครับ ต้นหญ้าเนี่ยมัน มันเก็บช่องหนึ่งสิบต้น ผมเอาแค่นี้ก็พอเดี๋ยวให้เจอที่แคมป์แล้วค่อยมาขุดใหม่ อย่างอื่นก็เหมือนกัน รากไม้ ไอ้กิ่งต้นไม้ต้นเล็กๆนี้ก็เหมือนกัน หาแค่สิบอันพอ ให้เจอที่แคมป์ก่อนไม่งั้น ถ้าเรายังไม่ได้สร้างกล่องที่เก็บของเนี่ย เราจะเหมือนบ้าหอบฟางครับ แทนที่เราจะไปเก็บอย่างอื่นที่สำคัญกว่านะ โอเค ผมต้องหาบ้านหมูไปด้วยใช่ไหม <laughs> เอ้ย แวะเก็บนิดนึง เดี๋ยวจะงอน เอ้ย โอเค ตีกระต่าย ถ้ามันอยู่ใกล้รูขนาดนี้ครับ วิ่งไปยังไงก็ไม่ทัน อย่าพยายามแต่ตัวนู้น ตัวนู้นก็ไม่น่าจะทันนะ รอให้มันวิ่งไปอีกหน่อย เออ หาบ้านหมูดีกว่า <laughs> ลืม โอเค โอเค เบอร์รี่ผมสิบ สิบต้น เล่นแรกๆอาจจะหานานหน่อยนะครับ พยายามกดแผนที่ดูนะครับ เดินเลาะขอบไว้ก็ได้ เอ้ย รากไม้ผมเกินแล้วนี่ โอเค ก็ปลูกมันไว้อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เราจะปลูกได้ เอ้ย ผมเข้าป่าแล้ว อ่าเนี่ยครับ พื้นที่ตรงเนี้ยวัวจะอยู่เห็นไหมเนี่ยวัว ไอ้คุณวัวว่าไงสวัสดี อย่าไปตีมันนะครับ ถ้ายังไม่มั่นใจในของเนี่ย อย่าเพิ่งไปตี เพราะว่าถ้าตีมันตัวเดียวเนี่ย เพื่อนมันจะโกรธด้วย แล้วมันจะไล่จนกว่าไล่ตีจนกว่าเราจะตายเนี่ย ตรงนี้เราก็แคมป์ได้ ค่อนข้างปลอดภัย วัวดีกว่าหมูก็คือ วัวไม่แปลงร่างเป็นหมูป่า แต่ว่าหมูเนี่ย ถ้าคืน ถ้าคืนที่เป็นพระจันทร์เต็มดวง หรือว่าเราเอาเนื้อให้มันกิน มันกินเนื้อ เนื้อปีศาจเนี่ย หรือเนื้ออันเนี้ยครับ monster meat เยอะเกินไปเนี่ย มัน มันจะกลายเป็นหมูป่าสัตว์ประหลาด ก็มาไล่ตีเรา แล้วถ้าเราสวนมันงอนนะครับ ถ้าเราไปตีสวนมันเนี่ย เพื่อนๆมันก็จะพาเพื่อนๆมารุมเราด้วย แน่ เนี่ยถ้าเจอเขียวๆเงี้ยแสดงว่าใกล้บ้านหมูแล้วเห็นไหมนี่ผมบอกแล้วเจอบ้านหมู โอเค เอ้ยราชาหมูนะครับ ราชาหมูเนี่ยถ้าเราเอาเนื้อไม่ใช่เนื้ออันนี้นะครับ เนื้ออีก เอ่อ มันจะชื่อว่ามีสอันนี้มัสเซิลให้มันเนี่ยมันจะ drop เป็นทองให้เรา หมูเนี่ยเราใช้งานเขาได้นะครับ โดยการเอาเนื้อเนี่ยให้เนื้อไหนก็ได้ เนื้อให้ แล้วถ้าสมมติเราไปทำอะไรเนี่ยเขาจะตามตามตาม เช่น ผมสาธิตให้ดูกัน อ่า ขวาน โอเค ขวาน ถ้าสมมติว่าผมเอาตัวนี้ เอามาตัวเดียวนะครับ อย่าจะเยอะนะ อ่า กินละ รัก รักเราทันที พอเราตัดต้นไม้ปุ๊บ อ่า คิว ทรี เห็นไหม เขาจะมาตัดต้นไม้ ช่วยเราตัดต้นไม้ทันที โอเค ได้ต้นไม้แล้ว โอเคครับ นั้นสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไหนๆก็เจอแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ลงเข้ามาดูนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ก็ได้นะครับ หรือจะแชร์ให้ผมด้วยก็ได้ ซับสไครบ์ก็ได้ ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ โอเค วันนี้นะครับ ผมวาวานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ